I see the light inside your eyes. You make me feel like I'm awake. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. I wanna hold your hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone. You get me high, oh yeah. Be by my side, baby, yeah. Only you can save me. Only you can save me.
เปิดตั้งนานแล้ว
อ้าว สวัสดีครับวันนี้พบกับ เอาใหม่ ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเรากินกะกูเฮ้ยไม่ใช่กินกะดวง channel
เล่นแค่นี้อ่ะ
พอแล้วเจ็บคอ <coughs> อย่าลืม เข้าไปกด sub ให้1 ถึง 1,000 sub ด้วยนะ ช่วยกูหน่อย กูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ไฟเขียวละอ๋อยัง จบ โอ้ย กูรู้แล้ว แหมเงียบเลยมาเจอกูตวาดทีเดียว
I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. Falling in love. I wanna hold your hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone. You get me high, oh yeah. Be by my side, baby, yeah. Only you can save me. Only you can save me.
เอาละครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ขับเกินฟ้าหลงมั่วไปหมด โอ้ยตาย
หยุดวันจันทร์ แล้วจอดรถตรงไหนอะ
ถึงแล้วจ้า
นี่ไงตรงนี้เลยตรงนี้เลย
มาถึงแล้ว
ขอเยี่ยวก่อนได้ไหม วันเนี้ยเราอ่ะจริงๆอ่ะเราตั้งใจอ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวไผ่ยักษ์ นะครับแต่เผอิญเราไปถึงแล้วอ่ะร้านเขาปิดปรับปรุง เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนก็เลยนั่ง search Google ดูว่ามีร้าน
ไม่เมื่อกี้ทำท่าอะไร ไหนขอท่าเมื่อกี้อีกที
search Google ครับเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่างเงี้ย
ผมนึกว่าอย่างนี้อย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้แจกไพ่ครับ
เฮ้ย มันอยู่คนเดียวอ่ะ อุ้ย
เจออยู่ร้านหนึ่งชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยวบ้านอิงสวนนะฮะ
คิดเตี๋ยว
ทุยก๋วยเตี๋ยวบ้านอิงสวนนะครับเราก็ดูมันน่าสนใจนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ร้านเขาอ่ะมีอะไรที่อร่อยและบรรยากาศมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามกันไปชมเลยนะครับผมไปครับ เฮ้ยอย่าดิหิวนะเว้ย
ถ้าเป็นแก้วก็ขีดหนึ่งเลยค่ะ
ห่วย
แต่ถ้าเป็นขวดก็เขียนหนึ่งขวด
เตรียมน้ำอะไร ครับผมแล้วเราก็มาถึงภายในร้านแล้วนะฮะ บ้านยิงน้ำ บรรยากาศแบบธรรมชาติบ้านๆเหมือนเรา ได้กลับมาบ้านริมคลอง เลยนะครับ เนี่ยฮะนี่เราสั่งอาหารไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไง ระหว่างนั่งรออาหารนะครับ แคบหมู มีเคยชิมแก๊บหวยที่ร้านไหม
ไม่เคย
เดี๋ยวลองดู ลองดู
อันไหน
อืม
No! God, please, no! No! No!
นะครับเราก็ได้สั่งเส้นเล็กหมูมาแล้วฮะเส้นเล็กหมูน้ำตกนะครับดูนะหน้าตา น่ากินจริงๆเลยฮะ ดูนะครับเป็นไงฮะ นะฮะ
มันจะหกใส่กล้อง
เดี๋ยวเราจะชิม ก่อนนะครับผมโดยไม่ต้องปรุงเลยนะฮะ
มองกล้องหน่อยก็ได้
อร่อยครับอร่อยจนหยุดไม่อยู่เลย โอเคเลยครับอร่อยมาก ครับ ว้าวโห ของเขา นี่มักกะโรนีไก่
เขาทำหน้าจานสวย
นะฮะ อันนี้เมี่ยงปลาทูเมี่ยงปลาทูนะครับ นะฮะโอเควันนี้เราก็สั่งอาหารที่เราสั่งไปแล้วได้ครบแล้วนะฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวผมมาชิมนะฮะดูว่ารสชาติเป็นยังไง โอเคครับหมดไปแล้วครับหนึ่งอย่างนะฮะก๋วยเตี๋ยวน้ำตก รสชาตินี่ถือว่าโอเคเลยนะครับผมไม่ต้องปรุงเลยนะฮะ เผ็ดพอดี นะครับเดี๋ยวเรามาชิมจานต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะฮะ หอมเนย หอมบอกได้เลยครับหอมเนยแล้วรสชาติแบบ กลมกล่อมมากเลยฮะอันนี้มีจุดเด่นของเขาคือมันมีความหอมและความข้น ไปต่อเลยฮะไม่รอละ ขออีกคำนะครับ เอาคำใหญ่ๆไปเลยนะฮะไปครับไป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  ไปเต็มคำไปเลย พอใจยัง นะครับ เครื่องเคียงเขาครบเลยนะครับดูครับ การกินเมี่ยงนะครับการกินเมี่ยงที่ถูกต้อง ดูนะครับขออนุญาตใช้มือนะฮะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ แล้วเราก็ มาครับ มาครับ มาแกะเนื้อปลาทูก่อนเลยครับมาแกะก่อนเลยขออนุญาตใช้มือแล้วกันครับไม่สะดวก มาเลยครับมาเลยครับ เอาก้างออกไหมมีก้างไหม เราห่อด้วยใบนี้ใบอะไร
ใบชะพู
ไม่ใช่ ใช่นี่ใบอะไร
ใบชะพลู
เหรอ
เออไม่รู้จักเหรอ
อันนี้ใบชะพู ไม่รู้จักวิ ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับดูนะฮะ
แล้วไม่เห็น
เสร็จแล้วก็ใส่เส้น ช่วยหน่อยครับ อ๋อไม่เป็นไรครับช่วยตัวเองครับช่วยตัวเองเป็นเรื่องประจำอยู่แล้ว นี่เลยใส่เข้าไปเน้นๆครับใส่ทุกอย่าง นี่พริกนะครับลูกโดดครับลูกโดด ปึ๊บเอาละครับน้ำจิ้ม รสเด็ดของสูตรของทางร้านเขานะฮะ เรา เอาแล้ว เล่นคำใหญ่ซะด้วย นะครับ เต็มคำไปแล้วครับไปฮะ น้ำจิ้มเขาอร่อยฮะ พอกินกับผักแล้วก็เนื้อปลาทู สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับผม เดี๋ยวผมขอตัวกินต่อก่อนนะฮะอร่อยมากนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับไปเลย ไปแล้วครับผมลูกโดดด้วยฮะลูกโดดขาดไม่ได้เลยฮะ ขาดไม่ได้เลย ไปเส้นมาเส้นมา กลมกล่อมครับ รสชาติกลมกล่อมมาก
อูมามิ
เปรี้ยวกำลังดี
อูมามิไหม
อูมามิครับผม
Okay. Yeah.
เขาเด็ดจริงๆ แล้วเราก็กินเป็นกันที่เรียบร้อยแล้ว
อืมอันนี้เขาผัดเขาพริกเขาคั่วเองไหมเนี่ย เอาดู
เลี่ยมเละเลยไร
นี่พริกนี้คั่วเองแน่เลยเผ็ด ดมกลิ่นนะ ก็เอาแต่พริก มันไม่มีกระเทียมเจียวนะเฮีย
ไม่ต้อง พูดอะไรเยอะนะฮะดูจากสภาพ ที่เห็นนะฮะ เกลี้ยงกลับ โดยรวมร้านนี้เรื่องร้านอาหารนะผมให้ผ่านเลยนะฮะ บวกกับบรรยากาศที่เหมือน เรามากิน เหมือนมันกินไม่ใช่ร้านอาหารนะเป็นบ้านเนี่ยเป็นบ้านแบบ บ้านริมคลอง ได้บรรยากาศชิลๆนั่งดู น้ำฝนตกพรำๆไปนะครับผม โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรา เช็คบิลแล้วจะไปไหนต่อเดี๋ยวตามกันไปนะครับผมไปฮะ พี่ปิดกี่โมงอะฮะ
บ่าย2 โมงครึ่ง
2:30เหรอครับอ๋อ
เปิด 8 โมงเช้าปิดบ่าย2 โมงครึ่งหยุดทุกวันจันทร์
ครับผม อยู่ทุกวันจันทร์นะครับ
ใช่ไปปิดเร็วเพราะว่า ที่วันตกพอดีประมาณ2 โมงครึ่ง3 โมงบ่ายคนก็นั่งไม่ได้มันร้อนมาก
ร้อน
อ๋อ
เราก็เลยขายเช้ามันปิดเร็วครับผม
อ๋อครับผมอร่อยมากเลยครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเนี่ยผมมาทำแบบนั้นเนี่ย
ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยพออิ่มตัวก็เดินไม่รอเลยคันนี้
อ้าว
เฮ้ยดูดิแบบบ้านบ้านบรรยากาศ
สวยอะ บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะครับดูเลยครับ
ถ่ายรูปไหมพี่ออนกลางสายฝนเนี่ยสวยนะภาพสวยนะ
มา ไม่
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวบ้านอิงน้ำนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปที่ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปไหนเดี๋ยวตามไปดูนะครับผมไปฮะ